สำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการชำระค่าน้ำประปานครหลวง ที่เกินกำหนดระยะเวลา วันนี้ผมขอนำเสนอทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการชำระนั้นท่านอาจจะใช้แอปหลายแอปในการชำระเงินนะครับ ซึ่งผมได้เคยสาธิตนะครับการใช้แอปไปแล้ว ซึ่งครั้งนั้นนะครับผมชำระโดยใช้แอปของกรุงไทย Next นั่นเองนะครับ ซึ่งจากที่ได้บอกมานะครับครั้งก่อนแอปต่างๆ ตรงนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้แค่บางแอปเท่านั้นนะครับยังไงลองย้อนกลับไปดูแอป การใช้โปรแกรมในรอบก่อนๆดูแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้ผมจะขอสาธิตเลยนะครับการใช้แอปพลิเคชันของกรุงไทย Next นั่นเองนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปแล้วจะสาธิตนะครับว่าถ้าค่าน้ำที่หมดอายุในเรื่องของการชำระเงินนะครับ เกินกำหนดระยะเวลาเราจะสามารถชำระได้อย่างไรนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ เราสามารถมาตรงที่สแกนได้เลยนะครับ เราก็คลิกไปที่สแกนนะครับผมปิดนี้ไว้นะครับ อันนี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของหน้าตา ของบิลค่าน้ำประปานะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่า ของผมนี้นะครับได้ขึ้นนะครับว่าค้างชำระ นะครับ อันนี้จะมีรอบก่อนนะครับ สักครู่นะ อันนี้จะเห็นว่ายอดจะมี 2 ยอดนะครับ ซึ่งเดือนที่แล้วนั้นผมไม่ได้ชำระนะครับ ไม่ได้ชำระไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรอบใหม่ สุดท้ายนี่นะครับ ค่าน้ำเดือนก่อน 1 เดือน เดือนที่แล้วคือ 128 นะครับ ส่วนเดือนล่าสุดนะครับก็จะเป็น ตรงนี้นั่นเองนะครับ รวมกันแล้ว 2 เดือนต้องชำระถึง 200 กว่าบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้บอกว่าต้องชำระนะครับภายใน 24 นะครับ 24 ตุลานั่นเอง ซึ่งวันที่ผมทำคลิปนี้ได้เกินไปแล้ว นะครับ ได้เกินไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดสังเกตด้านบนนะครับ จะมีในส่วนของทะเบียนผู้ใช้น้ำนะครับ ซึ่งรอบก่อนนะครับผมได้พูดตรงนี้ไว้ว่าให้นำไปกรอกนั่นเองนะครับ แต่รอบนี้ผมจะขอสาธิตนะครับ โดยการสแกน QR code ตรงนี้นะครับ เมื่อสแกนปุ๊บสิ่งที่ได้มาคืออะไรลองดูนะครับ นี่นะครับ จะเข้าสู่หน้านี้เลยนะครับ เมื่อผมเลื่อนขึ้นมา จะสังเกตเห็นว่ายอดเงินนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไงครับ เหลือเท่านี้เองใช่ไหมครับ อันนี้คือแสดงว่าเป็นแค่ยอดเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นยอดเดียวที่ไม่ใช่ 2 ยอดนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าคลิกถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะระบุไว้เลยนะครับว่าจำนวนเงินไม่ถูกต้อง นะครับจำนวนเงินนะครับไม่ตรงกับจำนวนที่ต้องจ่ายกรุณาตรวจสอบอีกครั้ง Error นะครับ คลิกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนครับเราไม่สามารถชำระได้ วิธีการที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือนะครับให้เรา back กลับไปนะครับ นี่นะครับ สแกนตรงนี้นะครับไม่ต้องครับให้เราไปตรงนี้เลยนะครับไปที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะครับคลิกเลยครับ นะครับตรงนี้เราก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ ครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมเลือกตรงนี้นะครับการประปานครหลวงนะครับ คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นชื่อเลยนะครับด้านบนขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับชำระให้หน่วยงานไหนนะครับและตรงนี้ครับนี่ทะเบียนของผู้ใช้น้ำซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าให้ดูส่วนไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะคลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบยอดนะครับ นี่เห็นไหมครับยอดเงินก็จะขึ้นมาเลยนะครับตามนี้ซึ่งจะเห็นว่าจะมี2ยอดนะครับยอดแรกค้างชำระเมื่อเดือนกันยานะครับยอดเท่านี้นะครับและเดือนตุลาเป็นยอดเท่านี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ถัดไปเลยนะครับมาดูผลว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าก็จะมีรายละเอียดครบเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่ยืนยันครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็คลิกเสร็จสิ้นได้เลยนะครับแสดงว่าตอนนี้เราสามารถชำระได้แล้วนะครับเรียบร้อยเลยทั้ง2ยอดนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแอปอื่นเราก็จะไม่สามารถชำระได้นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถชำระได้แล้วนะครับนี่คือวิธีการนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ลองชำระโดยใช้แอปอื่นไม่สามารถชำระได้แล้วก็ของกรุงไทย Next เองนะครับก็ชำระแบบสแกนก็ไม่ได้นะครับต้องใช้วิธีการกรอกแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการชำระค่าน้ำประปาของนครหลวงนั่นเองนะครับสำหรับรายการที่เกินกำหนดชำระนะครับซึ่งตอนนี้ เกินมา2เดือนแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับแล้วก็หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆต่อไปจะเป็นอะไรไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ